โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ
วันนี้กินอยู่คือพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดสีเขียวค่ะ ซึ่งตลาดนัดแห่งนี้จัดขึ้นทุกวันศุกร์ในมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาแห่งนี้ค่ะ เรามีนัดกับกลุ่มเกษตรยั่งยืนคลองจินดา พี่ๆอยู่ข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหากันเลยค่ะ เพราะอาหารกลายเป็นสินค้าซื้อขายทำกำไร ยิ่งผลิตได้มาก ยิ่งมีโอกาสทำกำไร ทุกวันนี้พืชผักที่เรากิน จึงมักถูกปนเปื้อนไปด้วยสารเคมี เพื่อปลูกให้ได้จำนวนมาก ผลผลิตสวยงามและอยู่ขายได้นาน ซึ่งนั่นหมายถึงกำไรที่จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย แต่ยังมีพลังคนกลุ่มเล็กๆ เรียกตัวเองว่าตลาดนัดสีเขียว จากการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกพืชผักอินทรีย์และนำผลผลิตตัวเองมาขาย เป็นอีกทางเลือกให้คนไทยสามารถเข้าถึงอาหารที่สะอาดปลอดภัย ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป และกลุ่มเกษตรยั่งยืนคลองจินดา ก็คือหนึ่งในจำนวนเกษตรกรที่ปลูกและนำผลผลิตผักอินทรีย์ของตนเองมาขาย รวมในตลาดนัดสีเขียวแห่งนี้ค่ะ
พี่เสริมศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและพี่เสริมศรีนะคะ ก็เป็นแกนนำกลุ่มเกษตรยั่งยืนคลองจินดานั่นเองนะคะ และพี่เสริมศรีมีความรู้สึกยังไงคะในการที่เราได้เอาผักที่สะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ยมาจำหน่ายให้กับลูกค้า
อ๋อลูกค้าเราจะได้ความปลอดภัยไงคะ
อืม
อ๋อสุขภาพดีอะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วผักของเราเนี่ยมาจากที่ไหนยังไงบ้างอะคะ
ของเรามาจากกลุ่มเกษตรยั่งยืนคลองจินดาทั้งหมด
อืม
รวมประมาณสิบ สิบหลังคาเรือนนะคะ
ค่ะ
รวมกันมา
อ๋อบางบ้านบางบ้านก็ปลูกลำไยบางบ้านก็ปลูกผัก
ใช่ ค่ะใช่
อ๋อ ค่ะ
คนละนิดละหน่อยแล้วก็รวมๆกันมา
อืมแล้วอย่างผักพวกนี้เนี่ยเราก่อนที่เรามาขายแรกๆเนี่ยลูกค้าเขารู้สึกยังไงคะเขามีคำถามไหมว่าเอ้ยมันมันยังไงมันอินทรีย์ยังไงแล้วทำไมผักมีรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขามีคำถามไหมคะ
ใช่ก็จะถามว่าอู้นี่ฉีดยาหรือเปล่าเนี่ย อะไรประมาณนี้
อืม อืมค่ะ
เราบอกเราไม่ฉีด
ค่ะ
เราทำปลอดสารไร้สารเลย
อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะ ใหม่ๆลูกค้าก็จะถามถามมากอะค่ะจนปัจจุบันนี้ก็เขาก็เข้าใจแล้วอะ
อืม
ว่าเราทำปลอดสาร
ค่ะ
ไร้สาร
ทุกวันนี้นี่เราทำมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อเข้าปีที่หก
อ่ะพูดถึงตรงนี้แล้วอยากจะไปดูสวนแล้วค่ะอยากจะไปดูถึงสถานที่ที่ว่าเราปลูกกันตรงไหนเรา เราทำกันตรงไหนนี่คือเราต้องไปที่ไหนอะคะ
ไปที่คลองจินดา
อืม
จ้า
คลองไปที่คลองจินดาเลย
จ้า
อ๋องั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวดาขอดาไปดูหน่อยว่าที่นั่นเนี่ยเขามีการปลูกยังไงเขาเลี้ยงดูผักกันยังไง เมื่อเช้านี่เราไปที่ตลาดมาตอนนี้นี่เรามาอยู่ในสวนที่เราเก็บผักทั้งหมดจากที่นี่ไปขายตลาดเมื่อเช้านี้อืมบางทีมันเหมือนจะดูรกๆเนอะแต่จริงๆแล้วนี่คือทุกอย่างเนี่ยมีมูลค่าแล้วก็มีประโยชน์หมดเลยใช่ไหมคะ
ทุกอย่าง ใช่จ้ะ
วิธีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยเรามีวิธีการปลูกที่แตกต่างจากคนอื่นยังไงบ้างไหมคะ
เราก็ ปลอดสารเคมีเราไม่ใช้สารเคมีในการผลิตเราปลูกผสมผสานกันเลยเพราะทุกอย่างมันเกื้อกูลกันอยู่
อืม อืม การปลูกแบบผสมผสานนี่มันเป็นยังไงอะคะ
ปลูกพืชหลายๆอย่างหลายๆชนิดรวมกัน
อืม
พืชทุกอย่างมันจะเกื้อกูลกันอยู่มันมีสูงมีต่ำแล้วแล้วแต่พืชแต่ละตัว
อืม
การปลูกพืชสูงต่ำอย่างที่พี่เสริมศรีบอกก็คือการปลูกพืชเป็นระดับชั้นตามที่พืชแต่ละชนิดต้องการแสง แบ่งเป็นพืชชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างและชั้นใต้ดิน ซึ่งการปลูกแบบนี้จะช่วยรักษาระบบนิเวศและความสมดุลตามธรรมชาติและเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สิ่งสำคัญต้องรักษาความหลากหลายของชนิดพืชที่ปลูก
เนี่ยพอเย็นๆเนี่ยหน้าออกมาหมดจะเริ่มอากาศ
เพื่อให้เกิดกลไกทางธรรมชาติควบคุมกันเอง ก็จะช่วยลดการใช้สารเคมีกำจัดแมลงและสามารถใช้ปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำขึ้นเองทดแทนได้ค่ะ วิธีทำเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเกษตรยั่งยืนคลองจินดาไม่ใช่แค่การปลูกพืชผักโดยไม่ใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงเท่านั้น แต่เป็นระบบเกษตรที่สามารถพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน พวกเขานำเศษซากวัสดุในสวนมาใช้เป็นอาหารบำรุงดินรวมทั้งเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านด้วยตัวเองค่ะ
ข้าวเหนือ
ค่ะ ถ้ามันเป็นเกษตรอินทรีย์แบบนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์เรามีวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ยังไงอะคะ
เราก็เก็บของเราเอง
อืม
เพื่อไว้ไว้ไว้ปลูกของเราเองอ่ะ
อืมอย่างนี้เราก็ไม่ต้องอาศัยเรื่องของการซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรเลย
ก็ใช่เราเก็บของเราแล้วเราได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์และแข็งแรง
ค่ะ
เวลาเก็บเราเราต้องมีวิธีเก็บเราจะต้องดูด้วยว่าอันนี้มันสมบูรณ์ไหมเหมาะสมที่จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไหม
อืม ค่ะ แล้วแล้วอย่างนี้นี่เราเรามีการใส่ปุ๋ยดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใส่ปุ๋ยก็ส่วนมากจะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
อืม
อืม ถ้าถ้าอยู่ในสวนในในแปลงสวนเราจะมีต้นทองหลางต้นทองหลางนี่เป็นเพื่อนที่แสนดี
อ๋อ
เขาสามารถให้เราได้ทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
ทั้งให้เรากิน
อ่า
อ่าเป็นพืชบำรุงดิน
อืม
ข้อสำคัญเลยเขาบำรุงดินเขาทำให้ดินเราดีอ่ะสภาพดินที่สภาพดินที่แข็งมากๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ในดินอ่ะแล้ว
อืม
มันก็ดีดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะได้อยู่ในอีกสวนหนึ่งค่ะเป็นสวนเกษตรผสมผสานค่ะและตอนนี้นะคะได้อยู่กับพี่รัตดาวันหรือว่าพี่ดาซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ค่ะพี่ดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ดาค่ะต้องถามก่อนเลยว่าเรา มีความคิดยังไงอ่ะถึงหันมาทำสวนที่เป็นเกษตรผสมผสานแบบนี้ค่ะ
อืมตอนแรกก็ทำสวนในระระบบปกติคือใช้สารเคมีปกติแล้วพอตั้งท้องค่ะพอมีลูกสาวลูกสาวเป็นคนแพ้สารเคมีชอบกินผลไม้ชอบกินไอ้นู่นนี่แต่พอซื้อมากินแล้วก็
อืม
คันตาบวมคัดจมูกปากเห่อปากลอกแต่ชอบกินก็เลยทำยังไงก็คือปลูกให้ลูกกินก่อนปลูกอย่างที่ลูกชอบแล้วให้ลูกเรากินได้ก่อนแล้วพอเหลือตอนนี้พอปลูกมันก็กินไม่หมดแล้วเราก็เลยเอาไปขายให้
อืม อืม ค่ะ
คนรักสุขภาพกินด้วยเหมือนกัน
อืมแปลว่าก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ขายใช้ใช้สารเคมีปกติ
ใช้ปกติค่ะ ใช่
แล้วมันมันมีผลมากไหมคะ
มีผลเยอะเลยค่ะเพราะว่าเราแพ้ด้วยภูมิแพ้เราก็กำเริบเห่อผิวหนังก็เริ่มแพ้เริ่มคันขึ้นเรื่อยๆเพราะความอยู่รอดด้วยต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำมาหากินให้ลดต้นทุนการผลิตด้วยแล้วก็อยู่ได้ด้วยก็เลยลองมาเรื่อยๆจนเป็นบทสรุปนะวันนี้ก็ทำมา
อืม อืม อืม
เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้ว
เขาว่ากันว่าการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยบางทีมันต้องใช้ความใส่ใจมากใช้เวลามากอะไรมากบางคนเขาเลยมองว่ามันยากเกินไปจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเกษตรผสมผสานปุ๋ยที่ดีที่สุดของต้นไม้คือรอยเท้าของเจ้าของอันนี้จริงค่ะ
โอ้โห
ถ้าทำเกษตรผสมผสานแล้วใช้ลูกจ้างหรือว่าไม่ได้เข้ามาดูแลก็คุณก็ไม่ไม่ไม่น่าจะสำเร็จได้
อืมอืม
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ผลของความเหนื่อยยากที่เราลงทุนเดินอยู่ในสวนของเราเองในทุกที่เนี่ย
ค่ะ
มันมันได้รับกลับมามากน้อยแค่ไหนคะ
ได้รับกลับมาก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นหนี้สมัยก่อนตอนที่ทำในระบบปกติเวลาที่ได้ผลผลิตจะต้องเอาตังค์ไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาของเก่าที่เคยเอาของเขามาใช้แล้วก็เอาของใหม่มายังเป็นหนี้เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นหนี้ใครแล้วก็อยู่อยู่ได้แบบว่าเอ่อพอเพียงอะค่ะไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะก็
อืม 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 ค่ะ
มีบ้านหลังเล็กๆอยู่มีรถธรรมดาธรรมดาขับแล้วก็ส่งลูกเรียนได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าต้องขยันอยากจะทำแล้วรักที่จะทำแล้วก็ใส่ใจลงไปอะค่ะจะจะอยู่ได้อย่างสบาย
อืม ทีนี้พูดถึงเรื่องของการเอาไปขายบ้างดีกว่า
ๆค่ะ
เนาะเห็นบอกว่าตอนแรกเราเหลือแล้วเราไปขายตอนนี้เรื่องของการตลาดเรื่องของความต้องการของของคนที่ต้องการเรื่องเรื่องของผลไม้ที่ไร้สารพิษแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ยังมีมากค่ะแต่ว่าเออก็ยังมีคำถามอยู่อันนึงว่าเออไม่เห็นสวยเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็อยากได้ของดีมีคุณภาพไม่มีสารเคมีแต่ยังติดสวยอยู่นิดแต่ก็มีกลุ่มนึงที่แบบว่าเออเข้าใจว่าปลอดภัยไหมรสชาติดีไหมเท่านั้นก็ซื้อคือไม่ต้องเอาสวยมากแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อค่านิยมหรือความเชื่อของคนกินก็ยังมีอยู่หลายคนเหมือนกันว่าที่จะต้องสวยถึงจะดีแต่จริงๆแล้ว เอ่อถ้าทำปลอดสารนี่มันอาจจะไม่สวยบ้างหรือสวยไม่เท่าของคนอื่นแต่ว่าถ้าอร่อยและดีก็น่าน่าน่าจะคุยกันได้
อืม แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงคะ
ก็
ลูกค้า
ลูกค้าค่ะก็ดีในระดับหนึ่งค่ะแต่ก็เอ่อถ้าเกิดว่าวางใกล้ๆกันเทียบกันถ้าเกิดเป็นลูกค้ารายใหม่เราจะไม่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่าๆเขาก็จะแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องเขาเข้ามาแต่ว่า
อืม อืม
เออก็ยังไม่มากนัก
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าใครจะทำตรงนี้ก็ยังไม่แนะนำว่าให้ทำปริมาณมากๆหรือว่าปลูกทีอย่างละเยอะๆให้ปลูกหลากหลายหลายๆชนิดแต่ว่าอย่างละไม่มากนักจะน่าสนใจกว่าที่ปลูกชนิดเดียวแต่เยอะๆปริมาณมาก
อื ม อืมอืมทุกอย่างมันช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วคนน่ะเวลามาซื้ออ่ะอย่างสมมติมาครอบครัวสามีภรรยาและบุตรอ่ะอาจจะชอบกินคนละอย่างถ้าเราขายฝรั่งอย่างเดียวอาจจะภรรยาชอบกินรักสุขภาพแต่ลูกกับสามีอาจจะไม่ได้ชอบกินแต่ถ้าเรามีชมพู่มีมะเฟืองมีกล้วยมีอะไรลูกอาจจะชอบกินอย่างหนึ่งสามีชอบกินอย่างภรรยาชอบกินอย่างแต่ว่าเข้ามาร้านเราได้ทั้งสามคนเหมือนกับมีสวนสนุก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีอะไรให้เด็กเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นการคุยกันก็น่าสนใจดีเหมือนกัน
พอเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ยในเรื่องของวัชพืชอะไรมันก็จะต้องตามมาในเรื่องของแมลงแมลงเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงคะ
ใช่ค่ะเรื่องวัชพืชนี่ไม่ไม่ได้เป็นอุปสรรคเพราะว่าอย่างเวลาที่เราเข้ามาห่อดูผลผลิตอ่ะตัวไหนที่เป็นวัชพืชที่เราใช้ประโยชน์ไม่ได้เราก็จะดึงเพราะเราทำงานเองเราไม่ได้ใช้ลูกน้องเราก็ทำเราก็จะรู้อย่างหญ้าบางชนิดที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็จะดึง
อืม ค่ะ
ถอนทิ้งมันก็จะคลุมดินเหมือนพืชคลุมดินเหมือนคนที่เขาปลูกผักเอาฟางไปคลุมแต่ตัวไหนที่เป็นประโยชน์อย่างเก็บขายได้อย่างเช่นพวกตำลึงผักบุ้งพวกนี้เราก็จะเว้นไว้แล้วมันเป็นรายได้เพิ่มจากผลไม้ผลหลักของเราอะค่ะ
อ๋อ อืม ส่วนของปุ๋ยล่ะคะ
ส่วนของปุ๋ยของเรามีกลุ่มที่ทำปุ๋ยผลิตปุ๋ยเพื่อการใช้ในกลุ่มของเราเองอะค่ะยินดีเผยแพร่ถ้าคนสนใจแต่ว่าไม่เน้นขายคือแบบ
อืม
เเราไม่ใช่ว่าเราทำขายใครๆอยากได้ก็มาซื้อแต่ว่าเราจะสอนให้ทำอะค่ะมาเข้าคอร์สได้มาอบรมได้มาฝึกได้แล้วเราจะสอนแล้วให้คุณกลับไปทำเองใช้ที่บ้านเพราะว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ยากอย่างที่เข้าใจแต่ตราบใดที่คุณไม่หัดทำคุณก็ยังต้องซื้อเขาคุณก็คิดว่ามันยากเพราะฉะนั้นคุณลองก่อนจะได้รู้ว่ามันไม่ยาก
อืม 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 ถ้าพูดถึงเรื่องปุ๋ยเนี่ยที่ว่าไม่ยากเนี่ยคือเหมือนกับว่าเห็นว่าใช้เอาเอามูลของสัตว์ต่างๆมาหมักอะไรเหล่านี้ใช้จุลินทรีย์
ใช่ค่ะ ใช่มันก็ อืมจุลินทรีย์ของเราก็ทำเองได้เพราะว่าจุลินทรีย์ของเราจะแข็งแรงกว่าจุลินทรีย์ที่เอาของคนอื่นมามันเหมือนกับบ้านเราอ่ะเราต้องรู้ดีมากกว่าบ้านของคนอื่นแล้วก็เราก็ใช้พืชของเราอย่างเราปลูกชมพู่มะเฟืองฝรั่งเราก็ใช้ของที่เรามีอะค่ะทำเป็นน้ำหมักทำ
อืม อืม อืม
อี เอ็ม ทำจุลินทรีย์เพื่อปรับสภาพดินอย่างเราปลูกไม้ผลต้นไม้เราต้องการอะไรเราจะรู้อะค่ะอย่างคนปลูกผักต้นไม้ต้องการอะไรมันก็จะต้องเป็นคนคนละคนละอย่างกันนะคะถ้าใช้อย่างเดียวกันมันไม่ใช่สุคูณที่สามารถเอาไปใช้ตรงไหนก็ได้เพราะฉะนั้นต้องลองทำแล้วคุณไปปรับว่าคุณเหมาะกับอันไหนจะได้ทำใช้ในตรงจุดว่าค่ะ
อืม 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 ค่ะ เห็นบอกว่าในเรื่องมาลงแมลงที่บางทีเราไม่ต้องการเนี่ยพี่ดาบอกเอาอย่างแมลงวันมาตรงมาตอมเราเวลาเราจับได้เราก็ปล่อยให้เป็นอาหารของปลาไป
ใช่ค่ะตอนนี้เลี้ยงปลาในท้องร่องเป็นรายได้เสริมด้วยมันเป็นการคุมวัชพืชที่จะลงน้ำด้วยและอย่างมันเป็นการคุมไข่แมลงวันทองคือแบบเวลาแมลงวันทองมาต่อยผลไม้เช่นชมพู่ฝรั่งอ่ะเราก็แกะโยนลงไปในน้ำมันจะปลาก็จะกินนะคะแล้วปลาก็จะโตเราก็จะจับปลาขายเป็นรายได้เสริมได้ในโอกาสต่อไปแต่สิ่งที่ได้แน่ๆและณขณะนั้นก็คือว่าปลาจะกินแมลงวันไข่แมลงวันทองเพื่อไม่ให้ขยายพันธุ์ต่อไปก็ปราบไปได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ อืม อืม อืมอ้าวโอ้โหพูดถึงผลผลิตที่ดูสวยงามซะขนาดนี้เดี๋ยวยังไงรบกวนพี่ดาพาน้องดาไปเดินดูผลผลิตข้างในหน่อย
ค่ะ
ในสวนนี้รู้สึกว่าจะเป็นสวนฝรั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นฝรั่งกิมจู
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในสวนกันดีกว่า
เดี๋ยวจะมีชมพู่มีมะเฟืองด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาดูไปเรื่อยๆ
ไปเลยค่ะไป
จากคนกลุ่มเล็กๆที่พยายามช่วยกันผลิตอาหารปลอดภัย สิ่งดีๆที่พวกเขาร่วมกันทำได้ตอบแทนกลับคืนสู่พวกเขา ไม่ใช่เงินทอง หากแต่เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่ดี พึ่งพาตนเองได้ รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว ชุมชน ก็ยังผูกพันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็จะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะตรงเนี้ยเดือนหนึ่งก็จะกินได้
ถึงเวลาเข้าครัวกับกินอยู่คืนแล้วนะคะ วันนี้รายการอาหารของเรามีถึงสองรายการเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่ดาแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ดาก็จะเป็นแม่ครัวให้ดาเป็นลูกมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้รายการอาหารสองอย่างของเรามีอะไรบ้างคะ
ค่ะอันแรกเป็นน้ำสมุนไพรนะคะห้าสหายคลายร้อนเห็นตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยร้อนๆหนาวๆนะคะตัวนี้จะช่วยให้เราแข็งแรงขึ้นเลยและอีกอย่างก็คือเมี่ยงคำสมุนไพรค่ะของเราจะมีพิเศษกว่าในท้องตลาดเดี๋ยวลองติดตามนะคะ
อืม อืม อ่า ทุกอย่างเนี่ยเราเก็บมาจากสวนทั้งหมดเลย
อืมใช่ค่ะใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ ทุกอย่างเลยเนาะ
เนี่ยค่ะห้าสหาย
เอางั้นเดี๋ยวเราเราเริ่มจากน้ำก่อนแล้วกันนะคะน้ำสมุนไพรห้าสหายอ่ะห้าสหายนี่มีมีสมุนไพรอะไรบ้างเอ่ย
จ้ะ ค่ะ นี่ นี่คืออ่านี่เป็นหญ้าปักกิ่งนะคะนี่ปลูกไว้รอบบ้านนะคะนี่ใบบัวบก
อันนี้ยาปักกิ่ง อืม ค่ะ
ใบบัวบกที่แบบเรามากินแก้ช้ำในตั้งแต่สมัยโบราณแต่นี่จะใหญ่โตอันนี้คือใบยะนาง
อืม
ใบยะนางที่เขาไปต้มหน่อไม้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีรสหวานนิดๆนี่คือตำลึงหวานเรียกเรียกภาษาที่สวยๆหน่อยเขาเรียกเบญจรงค์ห้าสีเพราะว่าดอกมันจะมีหลายสีอะค่ะแล้วแต่ต้นสีใดก็ได้นะคะสรรพคุณเหมือนกันแล้วก็นี่คู่ครัวไทยมานานเตยหอมใช่ค่ะเอาทุกอย่างมาเลยค่ะก็เอามาซอยนะคะจะซอยทีละอย่างหรือจะเอาทั้งห้าอย่างซอยเลยเอามารวมกันซอยก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอามา
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ ใบเตยค่ะอืม อืม
ตำรวมแล้วก็คั้นเอาน้ำแล้วก็มาผสมอะค่ะแต่ละอย่างจะมีสรรพคุณต่างกันนะคะอย่างตัวนี้อย่างมีใบยะนางเนี่ยเครื่องดื่มตัวนี้จะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีมากเลยเพราะว่าเป็นยาเย็นช่วยปรับธาตุค่ะเตยหอมนี่ก็ช่วยเพิ่มกลิ่น
อ๋อ อืม
ทำให้ทานง่ายขึ้นมีสองชนิดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชนิดที่สาม ค่ะนี่ได้ไปสามอย่างแล้วนะคะนี่เหลือสองอย่างใบบัวบกคงคุ้นๆเนาะเวลาเรากินยาอะไรมากินแล้วตัวนี้คือเป็นจะลงห้าสีหรือตำลึงหวานบางคนก็มาแกงจืดได้นะคะแล้วก็ปลูกง่ายขึ้นืง่ายหาได้ทั่วไป
ค่ะ อืม อ ม อืมอืม
ครบห้าอย่างแล้วนะตอนนี้จะหน้าที่น้องดาแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เราต้องตำละเอียดเลยเนาะ
ค่ะเป็นเพื่อคุณภาพที่ดีตำจะดีกว่าปั่นเพราะว่ามันจะแหลกแล้วก็สรรพคุณจะออกมากกว่าค่ะ
อืม ขอดมกลิ่นหน่อย
เนาะเออ
อืมมันจะมีกลิ่นกลิ่นเตยหอมที่
หอมแน่เลย ใช่ค่ะมันจะทำให้ทานง่าย
ที่ช่วยเพิ่มความหอมอืม
เริ่มจะแหลกแล้วเนาะ แต่ความเหมาะสมในการผสมน้ำก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆเรายังไม่คุ้นเคยหรือกลัวว่ามันจะกินยากเราก็ผสมให้มันจางหน่อยก็ได้แต่ถ้าเราคุ้นเคยขึ้นแล้วเราก็ผสมไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แหลกแล้วค่ะน่าจะโอเคละ
ได้แล้วนะ
เนาะ
อ่าแหลกแล้วนะคะ
อ่าละเอียดแล้วนะ ค่ะเดี๋ยวน้องดาเอาน้ำมาใส่นิดนึงโอ้โหสูตรเด็ดเลยค่ะต้องล้างครกด้วยเหมือนเวลาเราตำน้ำพริกอ่ะ
ได้ค่ะ โอ้โห ใส่ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะไม่ต้องมากนะ
อันนี้เป็นน้ำฝนของที่บ้านเราเลยเนาะ
น้ำค่ะใช่น้ำฝนค่ะพอแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะนี่ก็จะประมาณหนึ่งแก้วสำหรับดื่มหนึ่งคนนะคะจะประมาณเท่านี้
แล้วก็ผสมใน นี้แล้วก็เอาไปกรองอีกทีนึง
ใช่แล้วก็ได้น้ำสีเขียวๆหอมๆพร้อมดื่มได้ทันืทีอะค่ะ
อ ม โอ
ลองดม้หอมไหม
อืม
นั่นเลยเดี๋ยวกองด้านนู้นเลย
มีกลิ่นของใบเตยอยู่นิดหน่อยเพิ่มกลิ่นให้ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ
ค่ะ น้ำเหยาะข้างบนนิดนึงก็ได้ค่ะมันจะได้ลงง่าย
ได้ค่ะ
มือซ้ายคน โอเค
อุ้ยนี่ได้น้ำแข็ง สักแก้วหนึ่งนะ
ได้เลย
อากาศร้อนๆแบบนี้กับน้ำสมุนไพร สดชื่นแน่ๆอ่าเสร็จแล้ว นี่ค่ะ น้ำสมุนไพรห้าชนิดเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ อืม
ใช้ได้ไหม
สดชื่นมาก <laughs> ถึงรายการอาหารเมี่ยงคำของเราแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่เรามีเครื่องที่เตรียมไว้บางส่วนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเหลือซอยอะไรอีกเหลือซอยหอมแดง
ค่ะซอยขิง
แล้วก็ขิง
มะนาวแล้วก็เด็ดใบซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหาเก็บได้จากในสวน
มะนาว ค่ะ อืม
มีแห่งที่ต้องซื้อ
ค่ะ
แต่ที่เนี้ย
มีอันนี้อันนี้อันนี้เราใช้ใบ
ทองหลาง
ใบทองหลางด้วย
กับใบชาพูค่ะ
กับใบชะพล
สองอูย่างนี้จะมีสรรพคุณต่างกันทองหลางนี่จะแคลเซียมสูงแต่ชาพูนี่จะถ้าเขาบอกว่า ถ้ากินประจำประจำจะช่วยควบคุมความดันให้อยู่ในระดับปกติไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปงั้นเดี๋ยวน้องดาเด็ดใบนะคะเดี๋ยวเราซอย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปโอเค
เดี๋ยวเราซอยของ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตะคอยนี่แบบไม่ต้องซอยละเอียดยิบมากเพราะว่าเวลาเรากินเราจะได้หยิบเป็นชิ้นไปได้ค่ะถ้าละเอียดมากมันจะแตกตอนนี้เป็นหอมแดงสมัยก่อนก็ปลูกหอมแดงเองนะแต่สมัยนี้ก็อาจจะน้อยลงอันนี้ขิงขิงก็หาได้จากในสวนเหมือนกันซอยทุกอย่างให้เป็นลูกเต๋าอะค่ะ
อืม ค่ะ เห็นบอกว่ามะพร้าวที่นี่เนี่ยมีความพิเศษด้วยเป็นสุดเด็ดอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะเพราะอะไรอะคะพี่ดา
ใช่ มาสามพรานทั้งทีต้องใช้มะพร้าวน้ำหอมสามพรานที่แห้งกับต้นนะคะทำแล้วมันจะแบบหอมหวานกว่ากันเยอะเลยค่ะ
อืมเห็นบอกว่ามะพร้าวที่นี่เนี่ยเขามีความพิเศษกว่าที่อื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ยังไงอะคะ
มันมีคุณค่า ที่แบบมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองอะค่ะที่แบบแหล่งที่ปลูกที่อื่นจะหาไม่ได้ค่ะเพราะตอนก่อนที่เราเคยเอาไปถวายในหลวงท่านที่ตอนที่ท่านประทับอยู่ที่ประจวบอะค่ะเป็นคนคลองจินดาในส่วนหนึ่งที่นำไปถวายอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อ๋อ
นี่เป็นมะนาวแล้วนะคะมะนาวของเรา
หอมมาก
ไร้สารพิษจะเปลือกบางน้ำเยอะแล้วก็กินได้ทั้งผิวทั้งเปลือกค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนยาไปที่ผิวมะนาวอะค่ะไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ
อืม ค่ะ
หั่นไปได้เลยเป็น ลูกเต๋าเหมือนกัน
เปลือกบางจริงๆ
พริกขี้หนูสวนนี้ก็ถ้าเกิดว่าเคี้ยวไหวให้ใส่ทั้งขั้วนะคะเพราะว่าขั้วเนี่ย มันจะมีวิตามินซีอยู่ตรงขั้วตรงเนี้ยคนส่วนใหญ่จะปริด
อ๋อ
ปริดเนี้ยมันจะทำให้วิตามินซีหลุดไปจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ตรงขั้วแต่ก้านมันจะแข็งนิดนึง
ค่ะ เอาใบอ่อนๆค่ะ
ใบใกล้เคียงกันก็ดีจ้ะ ใบอ่อนจะเคี้ยวง่าย
ค่ะ
ขมวดเลย
เอาซ้อนกันเหรอคะ
จ้ะ
รสชาติของ ขิงของหอมนี่มันก็จะทำยิ่งชูรสขึ้นไปเนาะ
ใช่
ตะไคร้อีก
ยิ่งเคี้ยวยิ่งมัน
อือหือ
หั่นไว้ให้เป็นเขียง
ได้โอเค
จ้า
อันนี้เลย
อ่าได้ได้วิตามินซีด้วยใส่ครบไหม
ขอบคุณค่ะ ใส
อย่าลืมใส่ถั่วกุ้งแห้งมะพร้าวด้วยนะจ๊ะ
่ นี่มะพร้าว
ค่ะเป็นพระเอกของ
รายการอาหารวันนี้เลยนะ
วันนี้ ใส่น้ำตัวนี้จะออกเค็มๆหวานๆ
ค่ะ
ค่ะถ้าชอบหวานใส่เยอะหน่อยถ้าไม่ชอบหวานใส่น้อย
อันนี้นี่เป็น น้ำ น้ำตาลปี๊บ
ๆค่ะ
น้ำปลา
กะปิ
กะปิด้วยเหรอคะ
ค่ะส้มมะขามแล้วก็ที่นี่จะใส่ข่าแก่นิดนึงค่ะ
อ๋อ อืม เจอแล้วค่ะ
จะกลิ่น จะกลิ่นขึ้นมาเลย <laughs> รู้สึกหายง่วง
มาเลย
ในบัด ในทันทีทันใด
กลมกล่อม มะพร้าว น้ำตาล พริกมะนาว
ได้กลิ่นตะไคร้ขึ้นจมูกหรือยัง
แล้วก็รวมถึง ใช่ตะไคร้ด้วย อร่อยเด็ด แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ดามากๆเลยค่ะที่ให้ความรู้ดาในเรื่องของวิถีเกษตรอินทรีย์แล้วก็ทำรายการอาหารที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์แบบนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ทำให้เราได้เห็นว่าถึงแม้ผักไร้สารพิษจะมีราคาสูงกว่าผักตามตลาดทั่วไปอยู่บ้างนะคะแต่ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยก็คุ้มค่าสมกับราคาจริงๆค่ะ เพราะนอกจากการกินผักไร้สารพิษจะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีส่วนช่วยในเรื่องของสังคมแล้วก็เกษตรอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการกินอยู่คือแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทย พี บี เอส แห่งนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ